ทุกวันเนี่ยผมทำพวกผมได้ทำงานด้วยความตั้งใจอยู่แล้วล่ะแน่นอนครับปัญหาแล้วมันยุบยิบไปหมดอ่ะเนาะ เดี๋ยวพอน้ำน้อยปีนี้น้ำน้อยปีหน้าน้ำมากปีนี้น้ำน้อยคือกลับไปกลับมาอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ได้มีแผนการทำงานยุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์น้ำเนี่ยไว้สิบยี่สิบปียี่สิบปีเดินทีละห้าปี ทำไมถึงต้องซอยเป็นห้าปีเพราะในห้าปีงบประมาณมันมีงบประมาณปีเดียวงบประมาณสามปีงบประมาณห้าปีซึ่งเราต้องเฉลี่ยแบ่งปันในเรื่องงบประมาณตรงนี้ลงในทุกกลุ่ม เพราะงบประมาณของประเทศเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะเอาให้นี้ให้หมดให้นี้ให้หมดมันทำไม่ได้หรอกนะต้องเข้าใจนะเพราะนั้นต้องบริหารงบประมาณให้ดีไม่ให้ระบบงานเราล้มเหลว ในเรื่องของน้ำบริหารน้ำเนี่ยเราผมเป็นคนตั้งเองเนี่ยสตชเนี่ย นะมีกฎหมายเป็นรองรับทั้งหมดนะครับมีคณะกรรมการซึ่งได้ให้ท่านรองรับผิดชอบตรงนี้มาก็ทั้งหมดก็ต้อง report ขึ้นมาที่นายกว่าเรามีงบประมาณหรือไม่นายกก็ไปดูงบประมาณทางนี้ถ้ามีโอเคจัดหาให้ ในนครสวรรค์เนี่ยถ้าพูดถึงงบประมาณนะ หลายปีไปแล้วเนี่ยเรา ถ้าดูตัวเลขนะผมให้งบประมาณมาที่จังหวัดนครสวรรค์สามหมื่นกว่าล้านเพราะฉะนั้นทุกจังหวัดมันมีงบประมาณลงมางบงานฟังก์ชันงบงานบุคลากรงบประมาณบูรณาการงบในส่วนของการลงทุน นะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่านะแล้วก็ให้เกิดผลประโยชน์เขาเรียกผลประโยชน์โดยตรงโดยตรงคือถึงถึงคนรายครัวเรือนต่างซึ่งก็มีมาตรการอยู่แล้วใช่ไหมทุกคนก็ทราบดีอยู่ใช้เป็นได้ที่โทรศัพท์ ใช่ไหมผลประโยชน์โดยอ้อมก็คืออย่างนี้ไง อะไรที่ใหญ่ๆ ใช่ไหมนี่คือทุกคนได้ผลประโยชน์โดยอ้อมโดยหลายคนอาจจะนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะเราได้อะไรมาแล้วอย่างไม่เห็นได้เลยเลย นะถ้าเราเปิดตาเปิดใจกว่าเราเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะถนนหนทาง ไฟฟ้าประปามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆทุกอย่างนะจ๊ะนั่นเพราะพวกเราช่วยกันทำงานไงพวกเราไม่ใช่ไม่ใช่ผมมาเอาดีใส่ตัวไม่ใช่ ผมต้องให้ทุกคนน่ะ รู้สึกดีไปกับผมด้วยเพราะมันเป็นกำลังใจให้กันในการขับเคลื่อนประเทศของเรานะจ๊ะ